ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของ Hard Drive นะครับของ Toshiba นะครับที่เขาก็ ครับก็มีหลายรุ่นนะครับรุ่นที่สำหรับใช้ใน Enterprise รุ่นสำหรับ Surveillance นะครับหรือใช้กับนะครับระบบกล้องวงจรปิดนะครับเราก็ดูนะครับอะไรบ้างหนึ่งนะครับเราก็ดูนะครับว่าครับเป็น interface นะครับความเร็วเท่าไหร่ นะครับส่วน sector นะครับ512คือทั่วไปมาตรฐานอยู่แล้วนะครับส่วน RPM นะครับก็โอเคยิ่งสูงยิ่งดีงั้นโดยทั่วไปนะครับก็ 7,200 RPM นี่ถือว่าโอเคละอย่าเร็วกว่านี้นะครับถ้าเร็วกว่านี้นะครับมันคงจะเหวี่ยงไม่ไหวนะครับฮาร์ดดิสก์มันจะสั่นมากครับอีกอันหนึ่งก็คือนะครับส่วนที่เป็นที่เขาเรียกว่านะครับตัว MTTF งั้นตัว MTTF นะครับนี่คือ1ล้านชั่วโมง นะครับนะก็ถือว่าโอเคครับแต่ก็หมายความว่า1ล้านชั่วโมงนะครับไอตัวพื้นผิวมันเนี่ยต้องไม่เกิน50องศาเซลเซียสอย่างผมเรียนให้ทราบนะครับว่าพื้นผิวฮาร์ดดิสก์นะครับจะต้องไม่ร้อนเกินกว่า50องศาเซลเซียสนะครับถ้าเกินกว่านี้นะครับนั่นเนี่ยไอสิ่งที่ตามมานะครับจะปวดหัวมากนะครับพวก bad sector ต่างๆสารพัดมันจะมากันเต็มครับแล้วนะครับครับแล้วยิ่งถ้าหากว่าเราใช้อุปกรณ์ NAS นะครับอุปกรณ์ระบบกล้องวงจรปิดเนี่ยครับที่ต้องมีการหมุนของฮาร์ดดิสก์ตลอดเวลานะครับไอ้ตรงนี้นะครับเราต้องพิจารณาทีนี้พูดถึงเรื่อง MTTF นะครับมันหมายถึงว่า เวลาของการใช้งานหรือไม่ คำตอบนะครับมันไม่ใช่นะครับ MTTF หมายถึงว่านะครับตั้งแต่เราจ่ายไฟเข้าไปแล้วก็จานฮาร์ดดิสก์มันหมุน ไม่ว่าหมุนนะครับแบบที่เราเขียนไม่เขียนข้อมูลอ่านหรือไม่อ่านข้อมูลก็ตามแต่ตราบใดที่จานมอเตอร์นะครับมันยังหมุนตลอดเวลานะครับนั่นคือค่า MTTF นั่นหมายความว่าถ้าเรานะครับนะถ้าเรานะครับถึงเราไม่ทำอะไรเลยเปิดให้มันหมุนสัก1ล้านชั่วโมงนะครับนั่นก็อย่างนั้นแหละ นะครับพอครบ1ล้านปุ๊บมันก็เริ่มละมีอาการนะครับรวนละอย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่างครับของรุ่น Surveillance นะครับฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เนี่ยนะครับอุณหภูมิการทำงานตั้งแต่0ถึง70องศาเซลเซียสก็คือหมายความว่า70องศาที่บนพื้นผิวนะครับของตัว ฮาร์ดดิสก์นะครับแต่ว่านะครับ ถ้าหากว่าเราใช้ถ้าหากว่าพื้นผิวนะครับสูงไม่เกิน70องศาเซลเซียสเช่น60 65อะไรเป็นต้นนะครับครับแต่อายุการใช้งานจะไม่ถึง1ล้านชั่วโมงละ ถ้าตัว1ล้านชั่วโมงมีเงื่อนไขนะครับก็คือต้องไม่เกินนะครับ50องศาเซลเซียสครับแต่เนื่องจากว่าถ้าเรานะครับใช้ NAS ที่มีพัดลมระบายอากาศ นะครับที่ดีพอสมควรระบายอากาศได้ดีนะครับอันนี้นะครับจะช่วยให้พื้นผิวเนี่ยสูงไม่เกิน ทีนี้ คำถามว่านะครับแล้ว แล้วเราจะมีทางจะรู้ไหมว่าตัวฮาร์ดดิสก์นั้นเนี่ยความร้อนเนี่ยมันสูงเกินกว่าหรือไม่เกินกว่าจะทราบได้ยังไงนะครับเรามีซอฟต์แวร์นะครับมีซอฟต์แวร์หลายตัวเช็คได้ครับเช่นซอฟต์แวร์มี Sentinel นะครับสามารถเช็คพื้นผิวได้สามารถเช็ค bad sector ได้เป็นต้นนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับก็ดูสเปคนะครับอันนี้คือตัวอย่างของฮาร์ดดิสก์ที่เหมาะสำหรับใช้กับนะครับอุปกรณ์ NAS นะครับนะอันนี้คือตัวอย่างนะครับในการเลือกซื้อฮาร์ดดิสก์นะครับเช่นนะครับยกตัวอย่างครับ interface เป็นแบบไหน อัตราความเร็วรอบเป็นยังไงครับความจุโอเคเป็นเรื่องหนึ่งแต่ buffer size นี่สำคัญ นะครับนะ buffer size นะครับยิ่งมีมากเท่าไหร่นะครับอัตราความเร็วก็ยิ่งมีมากมากตามไปด้วยนั่นนะครับ buffer size ก็จะมี2แบบ buffer size ที่ใช้แบบหน่วยความจำธรรมดากับหน่วยความจำ SSD นะครับนะหลายอย่างที่เป็น cache นะครับส่วนนะครับ MTBF นะครับ mean time between failure ก็คือจำนวนชั่วโมงที่เราใช้ไปนะครับกี่ชั่วโมงก่อนที่มันจะเริ่มเกเร ครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับส่วนนะครับจำนวนงานที่มันรับได้ต่อปีก็คืองานในการถ่ายเทข้อมูลประมาณเท่าไหร่นะครับคิดเป็นต่อปีที่มันรับได้นะครับโดยที่ไม่มีปัญหานะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับใน ข้อพิจารณานะครับนี่ก็เช่นเดียวกันครับนะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ส่วนนะครับฮาร์ดดิสก์นะครับถ้าหากว่าเราใช้ NAS ที่ต้องเปิดไว้ใช้งานทั้งวันทั้งคืน 24/7 เช่นระบบกล้องวงจรปิดระบบนะครับ CCTV เป็นต้นนะครับเหล่านี้นะครับก็ต้องเลือกฮาร์ดดิสก์นะครับที่มีขีดความสามารถนะครับสูงนะครับครับอย่างเงี้ย 24/7 support ไหมนะครับถ้า support ก็โอเค นะครับงานนี้นะครับ1 MTBF 24/7 อุณหภูมิปฏิบัติงานอันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ถ้าให้ผมเลือกซื้อ NAS สักตัวหนึ่งนะครับผมเลือกนะครับผมเลือกหลายอย่างนะครับ OS เป็นส่วนหนึ่งด้วยแต่นี่เป็นเพียงแต่ว่าความเข้ากันได้กับ OS นะครับสามารถเข้ากันได้กับ OS อะไรบ้างสามารถเข้ากันได้กับเบราว์เซอร์อะไรบ้าง OS นะครับ support Windows support Linux ได้หรือไม่แต่ถ้าเป็น Linux เป็น Linux ลักษณะของไหน Fedora Debian หรือ Ubuntu หรืออะไรต่างๆนะครับ Red Hat นะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อพิจารณานะครับเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงตัวอันหนึ่ง ข้อนี้สำคัญ นะครับสำหรับนะครับท่านที่ ต้องการความน่าเชื่อถือของข้อมูลข่าวสารนะครับความสามารถในการกู้คืนระบบจากภัยพิบัตินะครับความสามารถนะครับครับต้องบอกว่าภัยพิบัตินะครับนั้นมีอะไรมั่งนะครับปัญหาเรื่องฮาร์ดแวร์ปัญหาเรื่องฮาร์ดแวร์ปัญหาเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับเช่นฮาร์ดแวร์ที่เป็น controller ของ RAID เสียก็เป็นภัยพิบัติอย่างหนึ่งนะครับข้อมูลในฮาร์ดดิสก์นะครับเสียหายหรือหายไปก็เป็นภัยพิบัติเหมือนกันนะครับปัญหาจากไวรัสนี่ก็เป็นภัยพิบัติเหมือนกันด้วยเหตุนี้อุปกรณ์ NAS จะต้องมีนะครับระบบสามารถกู้คืนนะครับซอฟต์แวร์ที่สูญหายหรือเสียหายได้ นะครับ ครับในระบบ NAS โดยทั่วไปมันจะมีอันหนึ่งเขาเรียกว่า File Versioning File Versioning เป็นวิธีการหนึ่งนะครับในการที่จะนะครับแก้ปัญหาเกี่ยวกับนะครับไฟล์นะครับที่อาจจะสูญหายและเรียกกลับมาได้ ซึ่งเดี๋ยวนี้ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเทคโนโลยีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปคุยตอนช่วงท้ายๆนะครับในสไลด์ท้ายๆ Synergy มี Disaster Recovery Solution นะครับแต่ต้องเป็นรุ่นใหญ่นะครับไม่ใช่รุ่นตัวเล็กๆก็มีนะครับไม่ใช่ต้องเป็นรุ่นใหญ่นะครับคือถ้าเราจะคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับ disaster recovery ก็ต้องหมายความว่า อุปกรณ์นั้นเป็นอุปกรณ์ในระดับที่ใช้ใน enterprise หรือองค์กรขนาดกลาง หรือว่าขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่ นิดนึงครับก็ควรต้องมีครับทีนี้นะครับ Synergy เขาจะมีนะครับระบบ disaster recovery อยู่2 plan หนึ่งก็คือนะครับ dual server disaster recovery plan กับ single server disaster recovery plan นะครับถ้าเป็นแบบ dual server recovery นะครับ plan นี่ก็คือจะต้องมีนะครับ disk station 2 ชุดนั่นแหละครับอย่างที่ผมคุยถึงว่าก็คือมันเป็นระบบนะครับ high priority เดี๋ยวผมดูซิว่ามันมีภาพให้ดูนะครับ ก็คือมีการจัดทำนะครับ primary server กับ backup server นะครับหรือ secondary server นะครับอันนี้ต้องหมายความว่านะครับเราต้องเลือกรุ่นที่มัน support นะครับตัว HA ตัวนี้นะครับลักษณะนี้ก็คือเหมาะสำหรับนะครับ work group ที่มีสมาชิกนะครับเยอะมากนะครับอาจจะเป็นหลักหลายร้อยนะครับนะแล้วก็สามารถนะครับมีการสามารถหรือว่ามีปริมาณการเข้ามาใช้ข้อมูลนะครับเนี่ยพร้อมกันเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ถี่มากนะครับจึงเหมาะสำหรับนะครับในการทำนะครับแบบ Dual Server Disaster Recovery Plan นะครับครับอันนี้เราก็ต้องดูก่อนนะครับว่าครับเราจำเป็นต้องใช้ไหมนะครับอันนี้ก็ครับคือสรุปก็คือว่า ปกติแล้วข้อมูลนะครับโอกาสสูญหายนะครับเนี่ยมันก็จะยากอยู่แล้วถ้าเราใช้ RAID แต่ถ้าอุปกรณ์ควบคุม RAID เกิดเสียหายแล้วครับจะทำยังไงดีก็จบเหมือนกัน งั้นด้วยเหตุนี้นะครับเราก็จำเป็นนะครับก็ต้องมีนะครับระบบ Disaster Recovery Plan นะครับก็คือได้แก่มี 2 ชุดนี่แหละครับแล้วก็ทำเป็น Standby เป็น Primary กับตัว Standby ก็คือตัว Backup นั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับว่าระบบ RAID ไม่ใช่ระบบ Backup แต่เป็นระบบ Redundant งั้น Backup กับ Redundant จะไม่เหมือนกัน นะครับงั้นนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีระบบ RAID ก็ตามนะครับแต่ว่านะครับมันก็ยังไม่ปลอดภัย 100% อยู่ดีนะครับงั้นด้วยเหตุนี้ต้องพิจารณานี้ด้วยครับ ครับอีกแบบนึงก็คือแบบ Single Server Disaster Recovery Plan นะครับก็คือนะครับวิธีแบบนี้ก็คือวิธีการนะครับนำทำสำเนาข้อมูลเนี่ยออกไปทาง external drive เอา external drive นะครับมาเสียบอันนี้เหมาะสำหรับนะครับใช้ตัวเดียว นะครับแต่อาศัยพอร์ต USB เข้ามาช่วยด้วยนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าครับตัว NAS นะครับก็ควรจะต้องมีนะครับมีพอร์ต USB นะครับและพอร์ต USB นั้นต้องสามารถ support นะครับการทำ backup ข้อมูลนะครับได้ครับทีนี้นะครับใน ครับในบางยี่ห้อนะครับUSB ถูกนำมาใช้เพื่องานอื่นนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นงาน backup ข้อมูลนะครับแต่ถ้าหากว่านะครับในบางยี่ห้อนะครับดังๆเนี่ยครับก็ใช้ backup ข้อมูลได้นะครับครับอย่างของ Synergy นะครับเขาก็จะมีนะครับแผนงานในการกู้คืนระบบภัยพิบัติเนี่ยของข้อมูลนะครับอยู่ 2 แนวทาง ก็คือแบบถูกที่สุดก็คือแบบ Single Server นะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคก็คือใช้ USB นะครับครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับใช้อุปกรณ์นะครับฮาร์ดดิสก์ที่เป็น USB นะครับก็คือไปนะครับทำ backup ข้อมูลเอาไว้นะครับเวลาถ้าเกิดมีปัญหา fail ขึ้นมานะครับเราต้องใช้ตัวใหม่นะครับเช่น controller เสียนะครับก็อาจจะต้องนะครับจำเป็นต้อง backup กลับคืนเข้าไปนะครับอันนี้ผมก็ขอผ่านนะครับ ครับ ต่อไปครับ ข้อพิจารณาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเลือกฮาร์ดดิสก์เพื่อใช้กับ NAS นะครับนะครับ ก็คือหมายความว่านะครับสถานภาพนะครับของไดรฟ์นะครับหลังจากที่ถูกผิดนะครับถูกดึงออกจาก array เป็นยังไงบ้าง นะครับยังสามารถนะครับยังใช้งานต่อไปได้หรือไม่นะครับประการที่2ครับฮาร์ดดิสก์นั้น support SMART ไหม นะครับ SMART นี่เป็นเทคโนโลยีของ Seagate นะครับ SMART นะครับจะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะนะครับล่วงรู้ถึงปัญหาของฮาร์ดดิสก์นะครับก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติอย่างรุนแรงก็คือหมายความว่า SMART สามารถมอนิเตอร์ดูอุณหภูมิการทำงานภายในนะครับของตัวฮาร์ดดิสก์ได้รวมทั้งนะครับรายงานหรือแจ้งปัญหาเกี่ยวกับนะครับการเกิด bad sector บนตัวฮาร์ดดิสก์มันจะแจ้งให้เราทราบเลยครับว่ามี bad sector แล้วรวมทั้งปริมาณการเกิด error หรือความผิดพลาดในการอ่านเขียนข้อมูลในฮาร์ดดิสก์มากด้วยเหตุนี้นะครับการใช้นะครับฮาร์ดดิสก์ที่ support SMART นี้ก็มีประโยชน์นะครับที่ช่วยให้เราได้รู้สถานภาพสถานะของฮาร์ดดิสก์นะครับประการที่2ครับรับมือกับ bad sector ได้อย่างไร นะครับเราจะมีวิธีการนะครับจะรับมือกับ bad sector ยังไงบ้างก็หมายความว่านะครับฮาร์ดดิสก์นะครับที่เราจะนำมาใช้นั้นนะครับจะต้องมีความสามารถในการ ทนการแรงช็อค นะครับได้พอสมควรนะครับด้วยเหตุนี้ฮาร์ดดิสก์ในสมัยใหม่นะครับก็จะมีระบบนะครับป้องกันการช็อคนะครับในระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ถึงขั้นนะครับต้องหล่นพื้นนะครับเอาแค่ว่านะครับก็กระเทือน หนักๆกับบนโต๊ะนะครับอันด้วยเหตุนี้นะครับตราบใดก็ตามที่ฮาร์ดดิสก์นะครับหล่นพื้นนะครับจงใช้อวัยวะทุกส่วนไปรับนะครับ เจ็บขายังซ่อมได้นะครับแต่ฮาร์ดดิสก์พังนะครับอันนี้หมดสิทธิ์จะซ่อมนะครับครับต่อไปครับนะครับ ได้มีสถานะการทำงานอย่างไรสภาพอุณหภูมิแตกต่างกันแน่นอนครับถ้าอุณหภูมิสูงนะครับปัญหานะครับมันมีฮาร์ดดิสก์ทั่วๆไปนะครับมีปัญหานี้ครับถ้าอุณหภูมิมันสูงขึ้นการอ่านเขียนเริ่ม error แล้วเริ่มมีความผิดพลาดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับดังนั้นนะครับด้วยเหตุนี้นะครับก็เราก็ต้องดูสเปคของฮาร์ดดิสก์นะครับว่าสามารถ support อุณหภูมิได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับสูงสุดนะครับ แล้วก็ในกรณีสำคัญก็คือปัญหานะครับปัญหาการ reboot บ่อยบ่อยครั้งนะครับ การ reboot บ่อยครั้งของตัวฮาร์ดดิสก์เกิดขึ้นได้ 2 กรณี เกิดขึ้นกับปัญหานะครับ ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการทำงานในเชิงของซอฟต์แวร์ กับ 2 คือปัญหาที่ตัวนะครับตัวฮาร์ดดิสก์เองนะครับ ตัวนี้ก็จะ support ยังไงงั้นฮาร์ดดิสก์นะครับที่ครับ ใช้กับบน NAS หรือใช้กับระบบกล้องวงจรปิดนะครับนั้นเนี่ยนะครับจะรับมือปัญหาเรื่องการ reboot นะครับได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าสามารถรับมือนะครับกับการทำงานที่อุณหภูมิสูงได้นะครับ ได้รับมือกับการสั่นสะเทือนได้ระดับไหนนะครับเช่นประมาณแรงช็อคประมาณนะครับกี่นะครับเขาเรียกว่านะครับแรงช็อคนะครับเขาเรียกว่ากี่ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ อันนี้ก็มาพิจารณาดูนะครับ แต่ทีนี้อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องซีเรียสมากนะ เพราะว่านะครับหลังจากติดตั้งลงบนนะครับตัวอุปกรณ์ NAS แล้วโอกาสที่จะครับจะหล่นพื้นนะก็คงไม่มีแน่นอน นะครับ นอกจากนี้ครับอีกอันหนึ่งที่ต้อง พิจารณาที่น่าสนใจก็คือว่า อุปกรณ์ NAS ที่เราจะจัดซื้อมาในอนาคตนี้นะครับ มันมีระบบ Monitoring หรือไม่ นะครับ มีหลายยี่ห้อครับนะที่มีระบบ Monitoring อย่างของ Synergy นะครับก็มีระบบ Monitoring เช่น Monitoring ดูนะครับเรื่องอุณหภูมิ Monitoring ดูในเรื่องเกี่ยวกับนะครับปริมาณการใช้งาน CPU ปริมาณการใช้งานหน่วยความจำนะครับว่าใช้ไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อพิจารณานะครับ เราสามารถดูได้จากนะครับ Resource Monitor นะครับ ถ้าท่านใดใช้ Synergy อยู่นะครับก็คงจะมีรู้จักไอ้ตรง Resource Monitor สามารถดูปริมาณในการใช้งานของ CPU นะครับภายในนะครับ เพราะปริมาณการใช้งาน CPU นะครับโดยภาพรวมนะครับถ้าสูงเกินกว่า 80%นะครับนั้นการทำงานของระบบมันจะช้าลง ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ อุปกรณ์เครือข่ายหรือจะเป็นอุปกรณ์นะครับ NAS ก็เหมือนกันอันเดียวกันนะครับ อันนี้คือข้อจำกัดนะครับของตัว CPU เป็นอย่างนี้ ต่อไปก็คือการ Backup NAS นะครับนะครับงั้นนะครับ การ Backup นะครับ NAS เป็นอุปกรณ์ที่นะครับ จัดได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทำ NAS ต้องขออภัยครับทำ Backup ได้ดีนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ โดยการติดตั้งนะครับการ sync นะครับ เรา สามารถ backup ได้หลายวิธีนะครับ วิธีหนึ่งนะครับก็คือการที่ backup ข้อมูลนะครับ โยนไปไว้อยู่ใน NAS ใช้เป็นตัว backup ข้อมูลนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งนะครับเราเอาไว้ใช้แทนการติดใช้แทนนะครับ Cloud Storage ได้เช่นเดียวกัน Remote Access คืออุปกรณ์ NAS นะครับไม่ได้ออกแบบมาใช้กับพวกระบบ LAN เท่านั้น แต่ยังสามารถนะครับ Remote Access เข้ามาจากระยะไกลได้อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจากอินเทอร์เน็ตหรือจากระบบ WAN นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ NAS ได้พัฒนานะครับก้าวหน้าขึ้นไปเยอะนะครับ อีกอันนึงก็คือ Cloud Service นะครับ Cloud Service นะครับเดี๋ยวนี้ NAS นะครับรุ่นใหม่ๆนะครับจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ support นะครับ Cloud เนี่ยนะครับได้ดีก็หมายความว่าทำตัวเป็น Cloud Provider ได้ด้วยนะครับนั่นหมายความว่านะครับเราสามารถนะครับเอานะครับอุปกรณ์ NAS นี้นะครับพร้อมด้วยนะครับระบบซอฟต์แวร์ที่มาของเขาเนี่ยนะครับมาจัดทำนะครับเป็น Cloud ส่วนตัวได้ หรือว่าจะเป็น Cloud แบบ Public ก็ได้นะครับงั้นนะครับ Cloud Service นะครับก็ให้ดูนิดหนึ่งว่า ทำได้ในระดับไหนนะครับ ก็อยู่ที่ระบบปฏิบัติการนะครับที่มากับอุปกรณ์ NAS นั้นด้วยนะครับ Security อันนี้เรื่องใหญ่นะครับสำหรับในมุมมองผมนะครับก็ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ Security นะครับก็อย่างที่เรา ได้คุยคร่าวๆไปบ้างนะครับนะครับ มันมีหลายแบบ นะครับ แบบที่1นะครับก็คือ security ครับในมุมมองของการโอนย้ายถ่ายแฟ้มข้อมูลบนเครือข่ายหรือบนอินเทอร์เน็ตข้อนี้สำคัญ 2ครับ security ในการป้องกันการ access จากผู้ที่เข้ามาโดยไม่รับอนุญาตนะครับครับประการที่ 2 ประการที่3นะครับเราจะป้องกันนะครับบุคคลภายนอกที่ นะครับปลอมแปลงตัวตนเนี่ยนะครับในการเข้ามานะครับเข้ามาใช้งาน NAS เนี่ยเราได้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อพิจารณานะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับนะฮะครับมีระบบการตรวจสอบนะครับไวรัสหรือไม่ malware หรือไม่นะครับ NAS นะครับระดับ High End เนี่ยก็คือในระดับ High End คือมีความรุ่นใหญ่นะครับ จะมีระบบนะครับตรวจสอบนะครับไวรัส นะครับ จะมีระบบนะครับที่ มี firewall ในตัวนะครับ มีระบบนะครับบล็อกนะครับบล็อกนะครับ บล็อกอะไรครับบล็อกผู้ที่พยายามจะ crack password ได้ อย่างเช่นนะครับอย่างของ Synergy นะครับที่ผมดูนะครับที่เขามีเป็น DSM 5.1 เป็นต้นไป เขาจะมีระบบนะครับตรวจสอบดูจำนวนครั้งของผู้ที่ล็อกอินเข้ามาผิดๆนะครับหลายครั้งนะครับก็จะบล็อกไปเลยนะครับเขาจะเรียกว่าเป็น auto block นะครับก็เป็น feature ตัวหนึ่งนะครับที่สำหรับนะครับตรวจสอบความผิดปกติในการล็อกอินเข้ามา แล้วผิดพลาดอยู่หลายครั้งงั้นแน่นอนครับ ผู้ที่ล็อกอินผิดพลาดเข้ามานะครับไม่ว่าจะใส่ username password ผิดนะครับก็ตามนะครับ คือถ้าผิดเกินกว่า 3 ครั้งขึ้นไปนะครับ มันก็มีอยู่ 2 แบบครับ 1 ถ้าไม่ใช่แฮกเกอร์นะครับ ก็คือเมื่อคืนหนักไปหน่อยนะครับนะเช้านี้ก็ยังไม่สางนะครับ มันต้องถอนนะครับ มันถึงจะโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเพราะปัญหาตรงนี้งั้นโดยนี้มีระบบตรวจเช็คนะครับว่า ครับอ้าวผิดเกินกว่ากี่ครั้งกี่ครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับก็ปัดปัดไปเลยครับ ไม่สามารถล็อกอินเข้ามาได้นะครับ แบบนี้ถือว่าโอเคนะครับ แล้วบวกกับการที่มี Token Access นะครับ Synergy มี Token Access นะครับงั้นเวลาที่ Username Password นะครับป้อนเข้าไปถูกต้องนะครับ แล้วมีสิทธิ์เข้ามาใช้งานได้ปุ๊บนะครับก็แจกตั๋วให้ใบหนึ่ง นะครับเขาเรียกว่าโทเค็นแล้วเวลาติดต่อกับ NAS ในครั้งต่อไปก็ใช้ตั๋วใบนี้แหละครับเขาเรียกว่า Token Access นะครับเพื่อที่สามารถที่จะเข้ามาได้อัน Token Access นั้นมีเอาไว้ใช้พิสูจน์ตัวตนนะครับของ User ที่เข้ามานะครับเพื่อป้องกันนะครับอะไรครับเพื่อป้องกันนะครับครับการปลอมแปลง MAC address ต่างๆปลอมแปลง IP address ก็จะไร้ประโยชน์นะครับถ้าหากว่า Token Access ไม่มีนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับในการเลือกซื้ออุปกรณ์ NAS นะครับงั้นอุปกรณ์ NAS นะครับนั้นเนี่ยบอกว่า security มี 2 แบบ1 physic 1 security ทางกายภาพ 2 security นะครับทางไซเบอร์หรือทางดิจิตอลนะครับงั้นสรุปแล้วถ้าเป็นนะครับ security ทางกายภาพ อาจจะมีระบบตัวล็อกระบบตัวล็อกนะครับเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ใช้งานไม่ให้เปิดเครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ2ครับ security ทางดิจิทัลก็คือระบบนะครับพิสูจน์สิทธิ์ระบบการเข้ารหัสข้อมูลข่าวสารนะครับเราลองดูซิครับว่าเป็นยังไงนะครับเอาเป็นว่าถ้าเราคิดว่าเราจะซื้อ NAS แล้วเราคิดว่าเราจะนะครับเราจะติดตั้งนะครับเป็น Cloud Service ในตัวด้วยนะครับ พิจารณานะครับเลือก NAS ที่มี Firewall นะครับ built in มาให้นะครับซื้อ NAS นะครับเลือกซื้อ NAS ที่มีระบบ encrypt เข้ารหัสข้อมูล แล้วการเข้ารหัสข้อมูลนะครับจะต้องเป็น AES นะอย่างน้อยต้องเป็น AES นะครับครับสตาร์ทที่ 256 นะครับโอเคนะครับทีนี้นะครับก็เลยมีหลายท่านอาจจะกังวลใจ ถ้าไปใช้ระบบ AES นะครับซึ่งเป็นระบบการเข้ารหัสข้อมูลที่มีความสลับซับซ้อนนี่แหละมันจะมีปัญหาทำให้ประสิทธิภาพการประมวลผลนะครับในการดูแลเรื่องเกี่ยวกับแฟ้มข้อมูลเนี่ยหรือการถ่ายเทข้อมูลช้าลงไปไหมคำตอบคือใช่อยู่แล้ว ยิ่งมีความซับซ้อนเท่าไหร่นะครับนะฮะ CPU ต้องใช้bandwidth มากในการประมวลผลตรงนี้ งั้นด้วยเหตุนี้นะครับเราก็ต้องดูครับว่าของเขาเป็นนะครับเป็น AES แบบไหน เป็นฮาร์ดแวร์ฝังอยู่ในตัวไมโครชิปหรือว่าจะเป็นลักษณะเป็นซอฟต์แวร์นะครับ แต่ถ้าเป็นนะครับระบบของฮาร์ดแวร์จะเร็วกว่านะครับ อย่างเช่นนะครับผมไปดูรุ่นนะครับ DS 1515บวกนะครับนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะครับของเขานะครับจะเป็นนะครับ AES ก็จริง แต่ว่าเวลาที่มีการเขียนเวลาอ่านข้อมูลนะครับ จะได้ประมาณ 450 เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ เวลาเขียนข้อมูลก็อยู่ที่ประมาณเหลือ 390 กว่านะครับเมกะบิตต่อวินาทีก็แสดงว่า CPU เร็วพอ เร็วพอจนทำให้นะครับปริมาณการถ่ายเทข้อมูลเนี่ยมันตกลงไม่มากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับนะครับงั้นก็ต้องดูในส่วนนี้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับครับ security นะครับที่ต้องมาพิจารณาดูนะครับครับ อันนี้คือตัวอย่างการเข้ารหัสข้อมูลด้วย AES นะครับครับอันนี้ก็คือ Firewall ครับงั้นถ้าหากว่านะครับเราต้องทำเป็น Cloud Station นะครับอย่าลืมนะครับพิจารณาเรื่อง Firewall ด้วยนะครับพิจารณาเรื่อง Antivirus นะครับคือเรื่อง Antivirus นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ในความคิดผมนะครับผมอยากจะให้เป็นภาระหน้าที่ของคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่อง อย่าไปโยนภาระให้กับตัว NAS เลยนะครับเพราะเหตุผลนะครับว่า เพราะว่าเหตุผลนะครับถ้าเรานะครับไป enable ถ้า NAS นะครับมีอุปกรณ์ Antivirus built in อยู่ในตัวมาให้นะครับ มันจะเป็นถ่วงประสิทธิภาพความเร็ว ของตัว NAS ได้นะครับก็ต้องควรระวังด้วยเหตุนี้นะครับหากเป็นไปได้นะครับก็คือตกให้เป็นภาระหน้าที่ของนะครับผู้ใช้งานดีกว่านะครับนะแล้วก็ต่อไปครับ Certificate Management Radius ข้อดีของ NAS นะครับสามารถทำตัวเป็น Radius Server ได้งั้นในกรณีที่มีบุคคลภายนอก Remote Access เข้ามานะครับ Radius จะทำหน้าที่นะครับอยู่ 3 หน้าที่ หน้าที่อันหนึ่งก็คือนะครับหน้าที่พิสูจน์สิทธิ์ นะครับก็หมายความว่านะครับครับ username password ต่างๆ และตัวตนถูกต้องไหมถ้าถูกต้องปุ๊บนะครับก็จะให้สิทธิ์นะครับไปยังอุปกรณ์ตัว NAS ว่าให้เปิดรับเอาเข้ามาได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับการกระทำใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นนั้นนะครับจะถูกนะครับเก็บเอาไว้นะครับเป็นข้อมูลว่าผู้นี้เข้ามาใช้ไฟล์ตั้งแต่เมื่อไหร่ใช้ไฟล์ตั้งแต่เมื่อไหร่ออกเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่จะมีเก็บบันทึกเอาไว้นะครับงั้นด้วยเหตุนี้หน้าที่ฟังก์ชันของ Radius จะมี 3 หน้าที่นะครับ Authentication พิสูจน์สิทธิ์ Authorization การให้สิทธิ์ Accounting ก็คือการจัดเก็บนะครับการจัดเก็บนะครับสถิติการใช้งานนะครับของ User ผู้นั้นด้วยทำให้เราสามารถตรวจสอบได้ติดตามดูได้นะครับการใช้ Radius นะครับจะช่วยป้องกันการปลอมแปลง MAC address ได้ด้วย นะครับต่อไปครับตรวจหา malware นะครับครับเช่นเดียวกันนะครับเรามีนะครับนอกจากไวรัสแล้วยังมีพวก malware นะครับ NAS ก็ต้องสามารถ support นะครับ malware ก็อย่างเรียนให้ทราบเลยครับว่า ถ้าเราไป enable ในตัวนี้ขึ้นมานะครับมันจะมีผลนะครับทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยมันลดลงได้นะครับมันต้องระวังทีเดียวนะครับครับ ต่อไปครับAccount และ Password ระบบสแกนเครือข่าย Security Scan ต่างๆมีไหมนะครับมันมีระบบครับสแกน Security หรือไม่นะครับคือถามว่าความจำเป็นนะครับมีไหมนะครับมีครับนะครับเรื่องการสแกนนะครับสแกน หาบุกรุกการบุกรุกระบบเครือข่ายพวกนี้เป็นฟีเจอร์นะครับที่มากับ NAS นะครับสมัยใหม่นะครับที่ต้องพิจารณานิดหนึ่งการกินกระแสไฟกินไฟเยอะไหม นะครับแล้วก็ NAS ที่มี power supply แบบ redundant นะครับสำหรับ NAS รุ่นใหญ่ๆนะครับ power supply อาจจะต้องมี redundant มี 2 ชุด ชุดหนึ่งเกิดเสียขึ้นมาชุดหนึ่งก็ทำงานแทนนะครับ ครับอีกอันหนึ่งก็คือระบบพัดลมระบายอากาศแบบ redundant นะครับ NAS ที่รุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะมีพัดลมอยู่2ตัวนะครับ2ตัวนะครับก็มี 2 แบบครับหนึ่งก็คือช่วยกัน ระบาย 2 ก็คือนะครับเป็นตัวแทนของอีกตัวหนึ่ง งั้นโดยทั่วไปก็จะหมุนพร้อมๆกันนะครับทั้ง2ตัวเพื่อระบายอากาศนะครับ แล้วก็อีกทั้งก็ยังเป็น redundant ของอีกตัวหนึ่งได้ ถ้าพัดลมตัวหนึ่งเสียอีกอันก็ทำงานแทนนะครับ ทีนี้พัดลมเนี่ยนะครับ ก็อย่างว่าแหละพอใช้ไปนานๆเข้านะครับ พัดลมก็เป็นเสียงดังก็มีเสียงดังเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นนะครับ NAS ที่มีคุณภาพสูงหน่อยนะครับ พัดลมนี้จะมีระบบเขาจะดีเสียงจะเงียบมากนะครับ เสียงจะเงียบจะไม่รบกวนการทำงานของเรานะครับ อันนี้แหละครับที่ผมต้องยอมรับต้องชื่นชอบที่สุดนะครับนะงั้น การเลือก Hard แวร์นะครับเนี่ยอาจจะใช้เวลาเดียวเดียวสำหรับผม แต่เลือกนะครับระบบปฏิบัติการที่มากับมันนะครับครับผมอาจต้องใช้เวลาเลือกนาน มีมาเยอะมากนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นของ Synergy เขาก็จะมีนะครับครับที่ทำงานบน web-based เรียกว่า DSM 5.1 ปัจจุบันนี้ก็ 5.2 6.0 ก็มาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ถามว่าฟีเจอร์มันเยอะมากนะครับหนึ่งนะครับ ใช้เป็นระบบ file sharing system นะครับใช้เป็นระบบนะครับ media streaming มี media นะครับเซิร์ฟเวอร์นะครับใช้เป็นนะครับเป็น Radius Server ครับ DNS Server VPN Server จนนะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องไปทำอะไรดีนะครับ มีเยอะมากนะครับแต่ถามว่านะครับครับ อันนี้ก็คือแสดงถึงขีดความสามารถนะครับงั้นนะครับขีดความสามารถของ NAS นะครับหลักๆเลย จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับฮาร์ดแวร์อย่างเดียว ก็ขึ้นอยู่กับระบบปฏิบัติการนะครับที่มากับมันนะครับข้อนี้ก็เป็นข้อพิจารณานะครับ อันหนึ่งในการเลือกซื้อนะครับ ผมดูเหมือนว่านะครับเท่าที่ผมดูศึกษาดูแล้วครับแล้วก็ว่าทางของ Synergy เนี่ยครับ Synergy นะครับเขาก็พยายามนะครับพยายามที่จะเป็นผู้นำในเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่จะมาใช้ควบคุมการทำงานของ NAS นะครับอันจุดเด่นนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยด้านฮาร์ดแวร์นะครับแต่ละยี่ห้อนะครับเนี่ยมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่แล้วครับ แต่ไปแข่งกันเรื่องเกี่ยวกับซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันจะมีซะมากกว่า งั้นด้วยเหตุนี้นะครับเรื่องฮาร์ดแวร์ที่ผมได้คุยไปแล้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งนะครับ แต่เรื่องซอฟต์แวร์นะครับอยากให้เน้น นะครับว่าทำอะไรอะไรได้บ้างนะครับ และสิ่งที่ต้องเน้นมากที่สุดนะครับ ก็คือขีดความสามารถเรื่อง Security นะครับนี่ถือว่าเป็นหลักประกันหลักสำคัญเลยนะครับ ครับเปรียบเทียบนะครับ10 ยอดอุปกรณ์ NAS นะครับ อันนี้ผมก็ตัดมาจากนะครับกับตัดมาจากนะครับ PC Magazine นะครับซึ่งใช้เปรียบเทียบนะครับPC Magazine ต่างประเทศนะครับ เปรียบเทียบนะครับอุปกรณ์ NAS เราจะเห็นนะครับว่า คู่แข่งนะครับคู่แข่งของ Synergy นะครับก็จะมีของ QNAP นะครับมีของ QNAP คือมีบางอย่างก็เหนือกว่าบางอย่างก็ด้อยกว่านะครับ